ห้องน้ำของเราได้ผ่านการขึ้นผนัง ฉาบผนังด้วยปูนสีขาว ทาเคลือบกันซึม ปูกระเบื้องใหม่ทับกระเบื้องเก่า ยาแนวอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ ก็คือท่อระบายน้ำตรงนี้ที่ไม่สามารถระบายน้ำได้ กับธรณีประตูเย็นๆที่ให้ช่างมาแก้ให้ละทั้งสองอย่าง แล้วก็ยังมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าที่แบบยังไงก็ต้องอัปเดตเวอร์ชันที่สอง ในตอนนี้ทุกอย่างก็ใช้งานได้แหละ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำให้มันดีขึ้นใน renovate ห้องน้ำ part สามค่ะ แผนที่เราจะทำสำหรับคลิปนี้ก็คือ หนึ่ง ปิดรูท่อระบายน้ำเก่าที่ใช้ไม่ได้ และใช้ซีเมนต์อุดรอยรั่วซึมแบบแห้งเร็วมาโปะๆไว้ แห้งเร็วมากจริง แต่ว่ายังไงเราก็ต้องทิ้งไว้นานๆให้มันแห้งแบบที่สุด จะได้ทำทุกอย่างเสร็จก่อนที่เราจะอาบน้ำช่วงเย็นกัน อันนี้จะข้ามไปแบบเร็วๆเลย เพราะว่าจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราก็คือทำซุ้มโค้ง แล้วก็ปรับปรุงบริเวณอ่างล้างหน้าให้มันออกมาประมาณนี้ก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากการร่างซุ้มโค้งก่อน ไม้สีเขียวที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ในแผนแรกเราว่าจะใช้วัสดุอันนี้แหละ แต่เราเปลี่ยนไปใช้ยิปซัมทีหลัง เพราะว่าลองยกดูแล้วรู้สึกว่ามันหนักเกินไปนิดนึง ก็เราใช้วิธียิงสกรูเข้าจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลม ร้อยเชือกกับปากกาออกมาจากจุดกึ่งกลางแล้วก็วาดไปแบบนี้แหละ จริงๆมันก็ไม่ได้เป๊ะเวอร์มากหรอก เพราะว่าเออปากกามันก็จะเอียงไปเอียงมาได้ แต่มองด้วยตาเปล่าก็ดูโอเคดีอะนะ ตัวโครงสร้างของมันเราก็จะทำเหมือนกับผนังเบาที่เราทำอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ พอดีเรามีโครงตัว ยู เหลือๆอยู่ข้างบ้านก็เลยหยิบเอามาใช้ โปรเจกต์นี้ก็เลยถือว่าไม่ได้เสียตังค์เพิ่มสักบาทเพราะว่าใช้ของเหลือที่มีอยู่ แต่โครงที่เรามีอยู่เนี่ยมีจำนวนจำกัดดังนั้นเราจะต้องวางแผนให้ดี พื้นที่ของเรามันเริ่มจากสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็จะต้องสร้างโครงขึ้นมาตามขอบๆของสี่เหลี่ยมก่อน เราจะเริ่มขึ้นเหล็กจากตรงมุมสองข้าง วางเหล็กไปตามแนวยาวของด้านบน ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่คอยรับน้ำหนัก แล้วก็จะยิงสกรูติดกับผนังทั้งสองด้านแล้วก็เพดาน ส่วนโครงยาวที่สุดที่เรามีอยู่เราก็จะมาตัดแบ่ง แต่ไม่ให้มันขาดออกจากกันนะ เราแค่จะทำให้มันงอได้แค่นั้นเอง โดยช่วงที่เราแบ่งเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่าๆกัน เวลาที่งอออกแล้วกลายเป็นซุ้มโค้งเนี่ยจะได้มองดูแล้วไม่มีส่วนไหนที่มันดูแบบแปลกๆไม่โค้ง การแบ่งเหล็กตรงนี้ให้เท่ากันก็อาจจะช่วยได้ เราเองก็ทำซุ้มโค้งครั้งแรกเหมือนกันในตอนนั้นก็มาเอาใจช่วยน้อง Jopun ในคลิปกันนะคะ หลังจากที่เราขึ้นโครงหลักเสร็จแล้วเราก็จะเอาแผ่นยิปซัมขึ้นมาติดเลย อันนี้ส่วนตัวเรารู้สึกเองว่าเออมันจะทำให้เราอะกะได้ว่าโครงอันต่อไปจะติดตรงไหน แล้วก็ทำให้เหล็กในส่วนที่เราดัดเนี่ยเข้ากันกับรูปทรงที่เราตัดมาได้พอดี จากนั้นเราค่อยทำยิปซัมโค้งอะมาปิดตรงนี้ วิธีการก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราตัดแบ่งเหล็กเลย คือตัดยิปซัมให้ขาดแค่ข้างเดียว โดยแบ่งระยะเท่าๆกัน ทำแบบนี้ยิปซัมก็จะงอได้โดยที่ไม่ได้ขาดออกจากกัน เพราะว่ามีกระดาษอีกด้านหนึ่งยึดเกาะเอาไว้อยู่ ยอมรับว่าเราทำเบี้ยวไปนิดหน่อย แล้วก็ดูไม่ได้โค้งมนแบบ perfect แต่ว่าเราก็จะไปแก้ไขในขั้นตอนการฉาบละกัน เราจะเก็บรอยต่อกับหัวตะปูของยิปซัมด้วยผงยิปซัมก่อน ใช้ผ้าฉาบรอยต่อด้วยเหมือนตอนที่เราทำผนังเบาธรรมดาเลย และจากนั้นเราก็จะฉาบพื้นผิวทั้งหมดด้วย skim coat สีขาว ที่ทุกคนเห็นผนังห้องน้ำของเราเป็นสีขาวไม่ได้เกิดจากการทาสีนะคะ แต่เป็น skim coat ที่เราตั้งใจที่จะทำให้มันลวดลายดูเหมือนแบบไมโครซีเมนต์ ซึ่งเราหาซื้อในไทยไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แล้วก็ดูไม่ค่อยแบบตรงสเปคเท่าไหร่ เราก็เลยใช้วัสดุนี้แทนแล้วก็ทาน้ำยาเคลือบเอา น้ำยาเคลือบก็มีหลายแบบ ทุกคนจะแอบเห็นว่าผนังเรามันดูเหลืองๆในบางส่วนเนาะ เพราะว่าเราใช้น้ำยาแบบโพลียูรีเทนมาทาแล้วเราทาต่อไม่ไหว คือมันเวียนหัว มากๆเลยแถมยังทำให้ผนังเหลืองด้วยรอบนี้เราก็เลยต้องฉาบซ่อมผนังบางส่วนในคลิปทุกคนจะเห็นว่าเออมันไม่ได้ดูเหลืองขนาดนั้นแล้วเพราะว่าเราฉาบทับไปนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะทาน้ำยาเคลือบทั้งหมดอีกทีนึงน้ำยาเคลือบวันนี้ก็จะเป็นน้ำยาเคลือบใสสูตรน้ำอันนี้ก็จะกลิ่นอ่อนกว่ามากๆเลยแล้วก็ทำการเคลือบทุกที่ที่เรามีการฉาบใหม่จะเห็นว่าตรงที่เราปิดท่อระบายน้ำไปก็มีการฉาบปูนทับแล้วตอนนี้ checklist ทำซุ้มโค้งก็ถือว่าติ๊กถูกแล้ว มีจุดหนึ่งของห้องน้ำที่เราทำการเจาะรูทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะได้ต่อน้ำเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นโดยที่แบบว่าไม่มีสายระยงระยางมากมายเกินไปเราก็ได้ทำการซื้อจุดเชื่อมต่อน้ำมันจะหน้าตาประมาณนี้น้ำสะอาดก็จะถูกต่อเข้าทางช่องทางนี้แต่ว่าเออเราทำการเจาะรูแบบชิดกับตัวเครื่องมากไปนิดนึงแล้วก็ต้องมาตัดต่อตัวสายที่ต่อเข้าไปสายที่เราใช้เนี่ยเราได้มาจากตอนซื้อสายเสริมสำหรับก๊อกอ่างล้างจานมาเป็นหัวเสริมที่จะทำให้เราบิดปลายก๊อกออกไปได้อิสระมากขึ้นเลยประมาณนี้สายตัวนี้มันทำการตัดต่อเองได้พอดีนะเราก็เลยเออโชคดีที่เรามีสายแบบนี้พอดีส่วนหัวเกลียวสีดำที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราตัดมาจากสายชำระอันเก่าของเราอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเก่าๆที่มีอยู่ทั้งหมดเลยพอเรา modify แบบนี้แล้วมันก็จะทำให้เราเชื่อมต่อสายตัวนี้เข้ากับตัวจุกเชื่อมต่อน้ำใหม่ของเราได้แล้วก็ต่อไปอีกด้านเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างที่ทุกคนเห็นว่าตอนแรกสายมันยาวเกินไปเนาะเราก็จะทำการตัดต่อให้มันสั้นลงนิดนึงต้องขอบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกสายที่จะตัดต่อแบบนี้ได้สายดีๆมียี่ห้อเนี่ยมักจะทำอย่างนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะก็บังเอิญว่าสายที่เรามีมันทำได้พอดีหมุนๆเข้าไปแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยสายยางตรงนี้ก็จะไม่ได้โดนแรงดันหรือเดินความร้อนอะไรมากก็เลยเออไม่ซีเรียสนะเป็นสายกากๆที่เราโมเองแบบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เวลาผ่านไปนานประมาณนึงแล้วก็พร้อมที่จะทำงานต่อไปซึ่งก็คือการทำเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าให้มันดูดีกว่านี้อันเก่ามันไม่ดีตรงไหนอันดับแรกเลยตอนแรกเราอยากได้เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าที่มันแบบแขวนโผล่มาจากผนังอะไรอย่างเงี้ยเอา reference แรกให้ดูก่อนละกันเออว่าจะทำแบบนี้แล้วก็ใช้ปูนขาวฉาบเข้าไปแล้วก็เคลือบเหมือนกับตอนเราทำผนังเลยแต่พอได้ลองติดเข้าจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่กลัวว่าเออเราไปใช้งานแล้วเราไปค้ำมันแล้วมันแบบร่วงลงมาก็เลยออกแบบอ่างล้างหน้าใหม่ให้มันมีขาโต๊ะด้วยละกันแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือการเติมเต็มช่องว่างระหว่างชักโครกไปถึงผนังด้านหลังของเราไม่รู้มีใครเป็นเหมือนเราไหมเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะเราชอบแบบพิง นั่งเข้าห้องน้ำนานๆแล้วอยากจะพิงอะไรอย่างเงี้ยพอตัวถังชักโครกมันไม่ได้ติดกับผนังแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะมาสร้างผนังเสริมตรงนี้กันเราไม่ได้ทำพร้อมกับตัวซุ้มโค้งเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องมีเคาน์เตอร์ใหม่พร้อมก่อนซึ่งตอนนี้เคาน์เตอร์ใหม่ก็พร้อมแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราทำผนังยังไงวิธีการเราก็จะทำเหมือนตอนทำผนังห้องน้ำขึ้นมาเลยก็คือใช้โครงผนังเบาใส่แผ่นผนังแล้วก็ฉาบปิดผิวแล้วก็ทาเคลือบทำเหมือนตอนที่เราทำซุ้มโค้งเลยค่ะ คือช่วงที่ทำผนังเนี่ยแบตกล้องก็หมดก็เลยไม่ได้ถ่ายเอาไว้ ตอนนี้ก็คือฉาบอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มทาเก็บรายละเอียด ในส่วนของเพดานห้องน้ำเลือกใช้เป็นสีเบจนะคะ สีเดิมของห้องน้ำเราเนี่ยก็จะเป็นสีชมพู สีเบจตรงนี้เรากะว่าจะเอามาทาตรงวงกบประตูด้วย แล้วก็จริงๆประตูเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนนะในอนาคต อยากได้เป็นแบบบานเลื่อน ตอนนี้ก็ยังเป็นประตูห้องน้ำ พี วี ซี อันเดิม แค่ติดสติกเกอร์สีดำเอาไว้ก็ดูกากๆแต่ก็ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อน ตอนนี้ก็ทาเพดานห้องน้ำใหม่เสร็จแล้ว ทุกคนจะเห็นว่าใน reference ของเราอ่ะมันจะมีผนังห้องน้ำฝั่งหนึ่งที่มีไม้เป็นองค์ประกอบเราว่ามันน่ารักดีแต่เราก็รู้สึกว่าเออเสี่ยงๆอยู่ว่าเราจะเอาไม้มาอยู่ในห้องน้ำยังไง เราก็เลยตัดสินใจติดเป็นวอลเปเปอร์ลายไม้ไปก่อนละกันวอลเปเปอร์อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ มีความหนาแล้วก็มีลายเส้นที่คล้ายๆไม้เลย เราติดไปแล้วเราก็ชอบนะ ทีนี้เราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเออในอนาคตถ้าเราอยากได้ไม้จริงๆเนี่ยเราจะต้องทำวิธีไหน แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้เป็นวอลเปเปอร์ไปก่อน ทุกคนก็จะงงว่าเอเรามานั่งประกอบเครื่องอะไรอยู่ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือโต๊ะเลื่อยนะ เราไม่เคยใช้มาก่อนเลยในชีวิต แล้วเราก็อยากใช้เป็นมากๆ เพราะว่าถ้าเราใช้เลื่อยใหญ่ๆแบบนี้เป็นได้อะเราก็จะสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆได้อีกเยอะเลย อันนี้ก็มีสปอนเซอร์จากวัดฟาวเขาส่งมาให้ แล้วเขาก็เข้าใจมากๆเลยว่าเราต้องการเวลาในการทำใจ ที่จะใช้เครื่องนี้อยู่นานหลายเดือนเลย มาถึงวันนี้เราจำเป็นจะต้องมีเคาน์เตอร์ห้องน้ำเป็นของตัวเองแล้ว ก็เลยฮึบแล้วก็พยายามใช้มันให้ได้ แต่อันดับแรกเราก็ต้องเอาโฟมเอาอะไรออกให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยตั้งแต่ได้มาแล้วยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรพวกนี้เลย ไม้ชิ้นแรกที่เราทำการตัดกับโต๊ะเลื่อยอันนี้เป็นแค่ไม้อัดธรรมดานะเพราะว่าเรากลัวมากๆแต่เราก็พยายามให้แฟนเรามาอยู่ใกล้ๆเผื่อเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะได้ช่วยกันได้ทั้งเรากับแฟนนะไม่เคยใช้โต๊ะเลื่อยเลยก็เลยกล้าๆกลัวๆกันทั้งคู่แต่หลังจากที่เราแบบลองตัดไม้ชิ้นบางๆเล็กๆได้แล้วเราก็จะมีความกล้าในการที่จะตัดไม้ที่ใหญ่ขึ้นเราก็เลยเออเดี๋ยวเริ่มฝึกจากอันนี้ก่อนละกัน
มีประโยชน์มีประโยชน์ถ้าใช้เป็น
อืม
แค่ดูไม่น่ากลัวขนาดนั้นแต่ว่า
เราเริ่มตัดไม้ชิ้นที่ใหญ่ขึ้นได้แผนของเราก็คือเราจะต้องทำโครงสร้างของการเป็นโต๊ะขึ้นมาเป็นไม้เก่าๆที่ถูกรื้อออกมาจากห้องพระเดิมแล้วก็จะเอามาใช้ประโยชน์ในการทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆในบ้านเราข้างบ้านเรามีไม้เยอะมากๆเลยไม้พวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างโต๊ะแต่ในส่วนของขาโต๊ะเนี่ยเรามีราวบันไดอันเก่าๆของพ่อเราอ่ะมีการกลึงมาอย่างสวยงามเลยแล้วก็เป็นไม้ดีๆเลยแล้วก็จะเอามาใช้ในงานนี้กันมันก็จะได้เคาน์เตอร์ห้องน้ำที่มีความแบบกลิ่นอายคลาสสิกขึ้นมานิดนึงจริงๆแล้วตัวเคาน์เตอร์เราอยากมีลิ้นชักด้วยแต่ว่านะตอนนี้เราขอทำให้มันมีเคาน์เตอร์สำหรับวางอ่างล้างหน้าก่อนเดี๋ยวลิ้นชักค่อยมาเพิ่มทีหลังก็ได้ ตอนนี้เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของเราก็เสร็จแล้วในส่วนของโครง ส่วนสำคัญที่สุดก็คือ top ก่อนหน้านี้ที่เราออกแบบโต๊ะแล้วเราก็ไปสั่งหินเทียมมา ด้วยความที่อ่างล้างหน้าของเราเป็นแบบอ่างล้างหน้าวางบนโต๊ะเนาะ แค่เรามีหินเทียมที่มีรูตรงกลางก็สามารถแบบจัดการเองได้แล้ว เราจะใช้เป็นซิลิโคนใสยิงไปรอบๆ เพื่อที่ top ของเราจะได้ไม่เคลื่อนที่ไปไหน แล้วก็ใช้อะคริลิก sealant สีขาวในการปิดขอบต่างๆ ให้น้ำที่จะกระเด็นออกจากอ่างล้างหน้าเนี่ยมีโอกาสโดนไม้น้อยที่สุด ในส่วนของน้ำบนพื้นเนี่ยก็จะไม่ได้โดนไม้ขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นโซนแห้ง ตอนนี้ในโซนอ่างล้างหน้าก็ดูดีขึ้นมาเยอะเลยเหลือแค่หาของตกแต่งสวยๆมาวาง แล้วก็หาโอกาสอัปเกรดตัวไม้ของเรา ที่เป็นวอลเปเปอร์ตอนนี้ติดไม่ค่อยสวยเลย ก็ในอนาคตถ้าเรามีวัสดุที่ดีกว่านี้ก็จะมีการอัปเกรดอีกทีหนึ่งแหละ เรื่องการตกแต่งเนี่ยเราคิดว่ากระจกขอบทองเหมาะกับตรงนี้มากๆเลย แล้วเรายังไม่มีกระจกขอบทองจริงๆในตอนนี้เราก็เลยใช้สติกเกอร์มาติดกระจกที่มีอยู่ไปก่อน สีสันเราว่าได้เลยนะ แต่ว่าฝีมือการติดสติกเกอร์ของเราอาจจะแบบห่วยไปนิดนึง ก็จะดูโป๊ะๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีของที่ดีกว่านี้ก็จะถูกอัปเกรดให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ renovate ห้องน้ำของเราก็ดำเนินการมาถึง part สามแล้ว เดี๋ยวมันจะมีการอัปเกรดอีกแน่ๆแหละ แต่ว่าต่อจากนี้เราจะพาพุ่งไปสู่ส่วนอื่นๆของบ้านดีกว่า มีการ renovate บ้านครั้งใหญ่ในชั้นล่าง ที่เราทำมานานมากๆแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดู ก็ไว้รอติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวการ renovate บ้านของเราฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe เอาไว้ เพื่อให้กำลังใจเราในการทำคอนเทนต์ที่ดีออกมาอีกสำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบายค่ะ